สวัสดีค่ะพบกับนาเอย Channel วันนี้นะคะเราก็จะไปถ้ำนาคีนะคะทุกคน
แล้วจอดรถแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะเดินไปจุดบริจาคแล้วก็ไปหาไกด์ขึ้นถ้ำกัน เรากำลังเดินไปจุดเช็คอินของถ้ำนาคีนะครับ คนคนถือว่าเยอะเนาะเยอะอยู่
คนมาเรื่อยๆ
อันนี้ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงหรือภาพไม่ชัด เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ เราก็มาถึงจุดเช็คอินของถ้ำนาคีนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพี่ไกด์นะคะที่จะนำทางเรานะคะขึ้นถ้ำนะคะทุกคน
อันนี้เราก็มาเลือกไกด์เรียบร้อยแล้วเราได้
เราได้ไกด์มาแล้วนะคะ
น้องอะไรนะ
สวัสดีค่ะ น้องปลายนะคะ
น้องปายนะคะ
เป็นไกด์อยู่ที่ถ้ำนาคี
อันนี้อันนี้เดินทางกันมาจากไหนล่ะคะ
อยู่แถบนี้แหละค่ะ <laughs> พี่เป็นคนทุกที่
อ๋อ
ล้อเล่นนะคะอยู่อยู่เซกา
อ๋ออยู่
ใช่
เดี๋ยวเราซื้อ
อันนี้เราก็มาเช็คอินก่อน
คนละสามสิบบาท อ่ะอันนี้ได้เคยไปถ้ำนาคามาหรือยังคะ
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาวันไหนคะ
ไหน
โอ้
เอา
เออนานแล้ว
นานแล้ว
เดือนพฤศจิกาเลยใช่
อ๋อเนี่ย อ๋อ ก็คือตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ได้
อ๋อ
ตั๋วมาแล้วที่จะขึ้นถ้ำนาคี ร้อน
อ่ะหนูช่วงนี้ปิดเทอมค่ะทุกวันใช่ค่ะแต่ว่าได้วันละรอบเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่อวันค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ
อ๋อ
มีน้ำดื่มกันแล้วใช่ไหมคะ
มีแล้ว
นี่แล้วครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงจุดที่เราจะเริ่มขึ้นอุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะอันนี้ต้องเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนขึ้นไปเราต้องมาดูเส้นทางกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่จุดที่หนึ่งกันอยู่ เราจะเดินทางขึ้นไปถึงจุดที่สิบใช่ค่ะ พอถึงจุดที่สิบเราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ จะถึงถ้ำนาคี มันจะเป็นเหมือนการเดินอ้อมภูเขาแล้วก็กลับมาจุดที่สิบเหมือนเดิมนะคะ ไปกลับสี่กิโลนะคะ
คือ คือพี่อะคิดว่าเดินมาปุ๊บอะจะเห็นถ้ำเลย
ไม่ค่ะ เดี๋ยว
ความเป็นจริงคือทุกคนมันไม่ง่ายขนาดนั้น อารมณ์ถ้ำนาคาเผื่อเราเดินขึ้นไปเผื่อจะถึงเนาะ
ใช่ค่ะ ระยะเวลาก็ประมาณ สองถึงสามชั่วโมงนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเดินทางไปยังจุดที่เท่าไหร่คะน้องปาย
สองนะคะ
จุดที่สองนะคะ
ป้ายให้ความรู้นะคะจะยังไม่ถึงจะเขาเรียกว่าจุดไฮไลท์หรือว่าไคลแม็กซ์ต่างๆใช่
นี่
อ่ะบริเวณตรงนี้จะเป็นน้ำตกชั้นที่สองนะคะ น้ำตกผาสวรรค์ช่วงที่มีน้ำเยอะๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นม่านน้ำตกเลยนะคะ
สวยมาก
ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียว
อันนี้คือน้ำตกอะไรนะ
น้ำตกผาสวรรค์ ขนคิงลุกอ่ะ
นาคีก็รู้สึกว่าสบายกว่าถ้ำนาคาอยู่นะครับ
ใช่
มันเป็นทางลาด ไม่ใช่ถ้ำนาคาเนี่ยจะจะเป็นทางบันไดทางชันมาก
ทางชัน อืม อันนี้คือเราสามารถแบบว่าเดินได้เรื่อยๆเลย แล้วก็แบบว่าป่าไม้ปกคลุมตลอด ไม่ค่อยแดด ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลย
แล้วก็เดินไม่เหนื่อย แล้วก็มีเส้นทางธรรมชาติให้ศึกษา พวกน้ำตก พวกหิน พวกอะไรคือ คือสวยอ่ะ
บอกก่อนนะครับว่าจะมีสิบจุดเป็นจุด ให้ความรู้
จุดไคลแม็กซ์
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เท่าไหร่นั้น อ่า
น้อง
น้องปาย
ที่สามนะคะเรากำลังจะเดินถึงจุดที่สามนะคะ
ปาย จุดที่สาม
ข้างหน้าเราเลย
ใกล้จะถึงจุดที่สามแล้วครับ แต่ตอนนี้
ถือว่าเราทำเวลาอยู่นะ
ใช่
ตอนนี้ผมอยากถึงจุดที่สิบแล้ว
ชั้นที่หนึ่งนะคะ น้ำตกตาดโพส่วนนี้ตามภาพส่วนนี้คือความเป็นจริง
อ๋อ
อันนี้ตามภาพนะครับ
อันนี้คือความเป็นจริง
อันนี้คือความเป็นจริง
อ๋อ
เดินมาถึงจุดที่สี่ เรียบร้อย
ใช่ที่นี้จะเป็นบรรยากาศที่ถ้ำนาคานะคะ นี่คือน้ำตกตาดวิมานทิพย์ชั้นที่หกถ้าช่วงมีน้ำที่สามารถเอาตัวลงไปชุบดังภาพได้เลย
อ๋อ อ๋อ น้ำตกตาดวิมานทิพย์
ตั้งแต่ชั้นที่สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ว่านี้จะเป็นทางผ่านของน้ำ
อืม อืม
ใช่
เฮงเฮงปังปัง
เกือบตาย
อะไรเคยมาเล่นเหรอ
บอ
เป็นยังคือเกือบตาย
แล้วก็ถึง จุดทางไปขึ้นถ้ำนาคี ห้าร้อยครับถ้ำนาคี ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ไม่สูงเท่าไหร่ คนก็มาเรื่อยๆอันนี้เรากำลังเดินถึง ทาง ชันแล้วไปต่อครับ
ทางแล้ว จุดที่ห้า
ครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยกินน้ำก่อน สงสารเธอแบกอ่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใครจะอยากได้ทริปทัวร์บึงกาฬ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้หัวละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะไปทัวร์ถ้ำนาคาสำหรับคนที่จองคิวมาแล้วก็ถ้ำนาคีสำหรับคนที่อยากขึ้น แล้วก็จะไปเกาะดอนโพ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งแล้วก็ ห้วยหินแหบ สนใจก็
นี่จุดที่หก
ติดต่อได้เลย
หัว
จุดที่
หก
ท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะคะ
เมื่อก่อนไอเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้ำตกเยอะไหม
ไม่ค่ เยอะค่ะ ประมาณสักยี่สิบคนสามสิบคนต่อวัน อันนี้ก็คือทำให้เพื่อที่จะให้เมื่อก่อนตรงนี้เปิดเป็นให้นักนักเรียนนักศึกษาได้มาเข้าค่ายก็เลยทำเส้นทางนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาธรรมชาติตรงนี้
เอาแล้วคนที่จุดกลางเต็นท์เนี่ยอยู่ตรงไหนเหรอ
อ่ะจุดกลางเต็นท์จะเป็นด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นลานข้างล่างเลย ก็คือพี่สามารถไปติดต่อกางเต็นท์ตรงนั้นได้นะคะ
ใครอยากมากางเต็นท์ก็กางเต็นท์ที่อุทยานภูลังกา
อุทยานเรามีเต็นท์ให้นะคะ
อุทยานมีเต็นท์ให้ไม่หลอดจังเลยวะ
วันนี้หล่อวันนี้หล่อ
ที่นี่ที่เดียวนะคะ
มีไหมอ่ะ
มีค่ะ แต่ว่ายังไม่มีดอกเป็นเครือต้นเฉยๆเฉยๆใช่
อ๋อเป็นเครือ
อ๋อนี่อยู่ไหนล่ะต้น
ข้างล่าง
<laughs> ตลกนะเธอนี่ตลกนะ
อะไรคะ
ระหว่างถ้ำนาคีกับถ้ำนาคาวิวไหนสวยกว่า
อ่ะสวยสวยทั้งสองค่ะ แต่ว่าจะให้คนละ feel กัน
ให้คนละฟีล
จะให้คนละ feel นะจำไว้จะให้คนละ feel
คือสำหรับ ส่วนตัวเนยนะคือถ้ำนาคา คือเราจะไปเห็นจุดไคลแม็กซ์ข้างบนแต่ถ้ำนาคีอ่ะเราจะเห็น
ใช่
ธรรมชาติสองข้างทางเลยก็คือจะมีน้ำตกคือน้ำตกเยอะมากสำหรับที่นี่นะคะแล้วก็ ทางเดินสะดวกกว่าไม่เหนื่อยไม่หอบกว่า คือมันจะคนละแบบกัน
ตรงนี้ก็จะมี
สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ด้วย เนี่ย
สวัสดีครับ <laughs>
อะไรที่แปด
อ่าเหลืออีกสองจุดทุกคนถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็ว
ต่อไปเป้าหมายจุดที่เก้านะครับไป จุดที่เก้า เรียบร้อย จุดที่เก้านะครับเรียบร้อยแล้ว ทางก็ ไม่ชันเท่าไหร่ครับ แต่ก็เหนื่อย
ชิลมาก
สิบแล้วนะครับ
หญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ตรงไหนอะ
หญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะเป็นไผ่นะคะ ไผ่เป็นพืชตระกูลหญ้านะคะและก็เป็นหญ้าที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
อ๋อ
เอ้ไผ่เนี่ยเป็นตระกูลหญ้า หญ้าที่สูงที่สุดในโลก บ้านเราก็มีครับนี่ก็ถึงจุดพัก
เดี๋ยวเราจะขึ้นกันฝั่งนี้แล้วก็ลงกันด้านนี้นะคะ
ถึงจุดพักแล้ว
เย็นมากเลย
อันนี้คือเส้นทางไปไหนเหรอ
ในอันนี้เราเราจะลงกันมาด้านนี้ค่ะ มันจะเป็นการเป็นเหมือนการเดินอ้อมภูเขาค่ะ
อ๋อ
พอลงปุ๊บแล้วเราก็จะมากลับกลับมาจุดนี้จุดเดิม
อ๋อ
ให้หายเหนื่อย
สู้
มาแล้วค่อยขึ้นต่อ อายุประมาณ สองร้อย ปีเลยนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถกอดรับพลังธรรมชาติหรือว่าขอพรไหว้ไหว้ขอพรได้เพราะว่าต้นไม้ที่มีอายุเนี่ยจะมีลูกคเทวาอยู่
สองร้อยปี
ตรงนี้จะเป็น
ค่ะต้องการที่จะถ่ายภาพด้านนี้ได้เลยนะคะ
เมื่อกี้เราก็ถึงไอ้ต้นอะไรนะ
ต้นยางแดง
ต้นยางแดงมีอายุถึงสองร้อยปี
ไหนอะเธอ
อยู่ในถุงเซเว่น ชันไหมอ้วน
ไม่ถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้คือช่วงลำตัวนะ เดินต่อ ถ้ำนาคี
ข้างบนเลย
อันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นช่วงลำตัวของ
ช่วงลำตัว
ยา น้ำตกชั้นที่สี่เลยนะคะ
ไม่เหนื่อยเลย
เห็นลำตัวยัง
นี่ไง ลำตัวลำตัวองค์ย่านะคะ
พลาดเลย
นี่ น้ำตกนะครับน้ำตก อันนี้เป็นน้ำตก
สวยมาก
สวยมากเดี๋ยวนะ
มาถ่ายทางนี้ทางนี้
นี่ดูดูข้างหลัง นี่
สวยมาก
ตก นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ บนสุดเลย ร้อนมาก
เข้าเมื่อยก่อนเมื่อยแดด
โอเคนะนั่นคือตรงนี้ก่อน
อันนี้คือน้ำตกอะไรนะครับ
น้ำตกชั้นที่สี่นะคะ น้ำตกผางอยหรือว่าน้ำตกผานาคีนะคะ ถ้าช่วงที่มีน้ำน้ำจะตกลงมาจากยอดข้างบนสุดเลยนะคะ
สวยไหม เมื่อกี้แอบไปถ่ายรูปมาแล้ว
ตรงนี้ค่อนข้างที่จะชันนะคะ จะเป็นช่วงหนึ่งร้อยเมตรที่เป็นจุดวัดใจนะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ
แล้วเราต้องไปต่อสินะคะ ไปต่อหนึ่งร้อยเมตรลงไปสองกิโลค่ะ
สู้ไหม
ไปจะถึงแล้ว
ไปอีกนิดเดียว
นี่เหรอ
ตรงนี้จะเป็น
องค์เจ้าย่านาคีนะคะ เป็นอ่าแมเหสีนะคะ ของปู่ศรีสัตนานะคะ อยู่ที่นครพนมนะคะนี่เลย สามารถขอพรกับองค์เจ้าย่าผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ
การสำรวจนะคะนิมิตเห็นในความฝันว่าตัวเองเนี่ยโรยตัวลงมาจากเถาวัลย์ด้านหลังที่แล้วก็มากราบนมัสการพญานาคการทำการสำรวจเนี่ยวันดีคืนดีก็คือเดินขึ้นไปด้านบนเนี่ยค่ะคุณลุงศึกษานะคะแกเรียกชื่อว่าคุณลุงศึกษามองลงมาด้านล่างเห็นเศียรพญานาคเศียรนี้ ก็เลยทำตามความฝันเลยค่ะโรยตัวลงมาตามรากเถาวัลย์ที่โรยลงมาใช่ค่ะ
ก็เห็นจริงๆ
แล้วก็มากราบไหว้ตรงนี้
อืม อืม
เมื่อก่อนก็จะเป็นอ่าขึ้นขึ้นทางลง แล้วก็ขึ้นลงทางเดียวกันใช่ค่ะเมื่อก่อนขึ้นมาแล้วก็จะเห็นเศียรที่หนึ่งเป็นเศียรแรก
ทางขึ้นทางลง
แต่ว่าพอเราค้นพบเศียรที่เก้าก็เลยเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นเศียรนี้
เป็นเสียงแรก
เป็นเศียรแรกใช่ค่ะเพื่อ
อืม
สังเกตได้ว่าเส้นทางที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่เป็นขอพรนะคะ ตรงเดี๋ยวเราจะขอพรเศียรที่เก้าตรงนี้โดยจะเอาหน้าผากเนี่ยทาบไปกับลำตัวท่านเลย ที่เราขึ้นมาแล้วจะได้เห็นนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นจุดหน้าผานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลอดหน้าผาช่องนี้นะคะ
อันนี้คือหน้าผานะครับ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณเศียรที่หนึ่งนะคะ เป็นเศียรที่แม่ย่านาคีเนี่ยหักหัวลงชนกับก้อนหินพอดีนะคะ จะเป็นหินด้านบนนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ใช่ไหมที่แบบเป็นจุดไฮไลท์
ไม่ค่ะ จุดไฮไลท์จะมีข้างบนอีก จะเป็นเศียรที่สามใช่ค่ะนี่ค่ะ ถ้าถ้าพี่มาช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเนี่ย พระอาทิตย์มันจะเล่นแสง มันจะกระตกกระทบกับช่วงคอของเศียรที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเศียรที่หนึ่งครับ
ขอพรได้เลยนะคะ
ถึงแล้ว
นี่ค่ะ
นะครับ เราก็อยู่ในถ้ำ เซเลบนี่ครับทางเราเดินมาเมื่อกี้เป็นยังไง เหนื่อย
สวย
แต่เมื่อกี้เย็นเนาะ
เย็นเย็นเย็น
ใช่ค่ะบริเวณด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเจอรากไม้ที่มีลักษณะคดเคี้ยวคล้ายกับงูนอนขดอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวเราจะเดินไปดู
นี่เราก็มาดูรากไม้ที่เหมือนงูนะครับ นี่ ตรงนี้เลย
ตรงนี้จะเป็นบริเวณถ้ำนาคีนะคะ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรกันด้านใน แล้วก็ไปกราบไหว้เศียรที่สองนะคะ เศียรที่สองจะอยู่ด้านล่างเลย จะเป็นเศียรที่หันหน้าเข้าหาพระพุทธรูปปางนาคปกสามเศียรนะคะ พระพุทธรูปนี้เนี่ยเราได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะคะ จุดนี้ขอพรได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความรักคู่ชีวิตตรงนี้ขอไม่ได้นะคะ แนะนำให้ขอพรไม่แนะนำให้บนไหว้นะคะ เพราะว่าทางอุทยานแห่งชาติไม่ไม่อนุญาตให้เอาเครื่องเซ่นไหว้
ให้มาแก้บนอืม
เครื่องเซ่นไหว้ขึ้นมาได้นะคะ
ส่วนข้างหลังเราก็จะเป็นที่ขอพรของถ้ำนาคีนะครับ แล้วก็จะมีคลองด้วย เราก็จะไปขอพรกัน ไป รอนาเอยทำสมาธิอยู่ข้างในนู่นครับ นั่งสมาธิบรรยากาศดี โดนผึ้ง ต่อยไปสองตัวแล้ว
ไม่ต้องลั่นแรงมาก
แปลอะไรมา
เมื่อกี้ไปนั่งสมาธินะคะ
ขอพร
แล้วก็ขอพรนะคะ เราไม่สามารถบนได้นะ ปกติจะบนตลอด แต่เราจะไปบนที่อื่นที่ที่เขาให้แก้บนนะคะ แต่นี้คือก็เลยนั่งสมาธิแรกนะคะ ถวายลมหายใจให้เพื่อนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะ
ที่นี่บนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้มาแก้บน ไม่ให้มาบวงสรวงนะครับ
ด้านขวามือของเราจะเป็นเศียรที่ห้านะคะ ถ้าพี่มองผ่านมุมกล้องพี่จะมองออกว่าตรงนี้จะเป็นเศียรที่ห้านะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายภาพให้ดูภาษานาคีแล้วเหมือนว่านักท่องเที่ยวไปรบกวน
นี่ก็เป็นเสียงที่ห้าครับ ของเราเลย ข้างหลังเห็นไหม เสียงที่ห้า อันนี้คือเสียงที่หกนะ จุดชมวิว แล้วก็ผานาคี แล้วก็หัวนาคีที่สามอีกห้าสิบเมตร
บริเวณใต้ท้องของเศียรที่สามนะคะ เดี๋ยวหนูจะนำแล้วพี่กดตามนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
น้ำมัน
พรเหรอหรือเป็นใต้ท้อง
จุดนั้นจุดนั้นจะเป็นจุดขอพรรับทรัพย์นะคะ ขอเกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภได้เลยนะคะ จุดตรงนั้นจะเป็นบริเวณช่วงใต้ท้องของเศียรที่สามเศียรนี้เลยค่ะนี่ค่ะจะเป็นบริเวณใต้ท้องเศียร
จะมาถ่ายรูปกับเสียงที่สาม ขึ้นมาถ่ายรูปกับเสียงที่สาม จุดไฮไลท์
นั่งนั่งพอ
เย็นไหม
เย็นมาก ไปกัน
ที่เมื่อก่อนพระท่านที่ธุดงค์เนี่ยมานั่งปฏิบัติธรรมกันตรงนี้นะคะ มาหลบแดดหลบฝนกันตรงนี้
ทำที่พระธุดงค์ อุ้ยอันนี้เหมือนอะ
เหมือนค่ะ เสียงนี้ค่ะเป็นเสียงที่เรียกว่า
อันนี้เหมือนจริงๆเบากว่าถ้ำนาคาไหม
ว่า
ก็เบากว่าเบากว่าเยอะ
เบา เบา
เราก็จะไปจุดชมวิวแล้วก็ไปถาผานาคี
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวจุดที่หนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยยังไม่มีราวกั้นนะคะเราก็เลยปิดตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไป เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวเกือบตกลงไปแล้ว
อยู่
ใช่ค่ะเสียงนะคะสองเสียงสุดท้าย นี่ค่ะที่มองไปตรงนี้จะเป็นประตูเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแลนะคะ
ค่ะแล้วก็กำลังที่จะไปผานาคีนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นผานาคีนะคะ ทุกคนเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เห็นทัศนียทัศน์นะคะ ของภูลังกาก็ว่าได้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นป่าไม้นะคะ ป่าแบบนี้ก็คือเป็นป่าจากชั้นข้างบนที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ก็จะเห็นแบบว่า พื้นที่นะคะ เห็นวิวทางหน้าผาทางนู้นนะคะ ที่เราขึ้นมาจากที่ว่ามันเป็นอารมณ์คล้ายน้ำตกอะเออประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าผา
เห็นไหม
สวยมาก สวยกว่าสวยกว่าวิวก็เขานี่แหละ เอ๊ะ
ดูวิวดีกว่า
<laughs> อืมไม่
ดวงตาของแม่ย่านะครับแม่ย่า นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นตาไหม
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ตรงนี้ ก็ไหว้เศียรพญานาคนะคะ ครบยังหนู อีกสองเศียรนะคะ ไปแล้วเจ็ดเศียรเหลืออีกสองเศียรนะคะ เราก็จะลงถ้ำแล้วนะคะ ทุกคนลงจากผาที่เราชมวิวเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ แล้วก็ตรงนั้นนะคะ
กลับทางเดิมไหม
ไม่ใช่กับทางเดิมทุกคนที่มีความเชื่อว่าชาวเมืองบางบทนะคะ ได้อาศัยณบริเวณภูลังกานะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีทั้งคนธรรพ์เมืองบางบท แล้วก็เป็นอสุรกายพญานาคอะไรก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเสียงที่แปดนะคะ ที่หันหน้าเข้าหาถ้ำนะคะ เป็นเสียงองค์เจ้าแม่ลงมานะคะ ถึงประตูเมืองบางบทแล้วนะ ก็จะเป็นจุดเซลฟี่อีกจุดนะคะ ว่าใครจะถ่ายภาพติดที่ว่ามันเป็นแสงสีฟ้าไหม
เห็นไหม
ตรงนี้ก็เป็นมองตานะคะ แผ่แม่เบี้ยขึ้นมาสีแดงส่วนมองที่สองจะเป็นนกยูงที่ยังไม่แผ่ขานะคะ ก็อยู่ในถ้ำเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นถ้ำแผ่แม่เบี้ย
อืม
ตรงไหนนะ
อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่สี่นะครับ เสียงนี้ ที่ สองมือ
เราจะไปกันที่ ไม่มีสิ้นสุดค่ะ เราต้องสู้ต่อถ้ามันเราใจไม่มีสิ้นสุด ก็มาเห็นทางด้านหลังอะค่ะ ของเสียงที่หนึ่งที่เราขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ ที่อาอาจารย์โอเล่เอากำไลมณีหรือเปล่ามาวางไว้ตรงนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ต้องไปดูอีกทีว่าเพื่อนเอามาวางไว้ตรงตรงตรงนี้ไหมนะคะ จากจากที่เรานะคะลงมาจาก อ่าการไหว้เศียรพญานาคนะคะ ทุกคนเราก็ไม่เห็นไหนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าแรงใจทำบันไดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆอุทยานแห่งชาตินะคะ แล้วก็มีน้ำโค้กแล้วก็กล้วยนะคะ ให้นะคะ <laughs> แล้วก็ทิปนะคะยี่สิบบาทนะคะ สู้ๆค่ะ
น้ำหนักลดไปกี่โล
สอง กินข้าวอีกทีก็สองโลอะขึ้นนะไม่ใช่ลด
<laughs>
อ๋อ บ่อชุบตัว ก็ลงมาจากอ่าการไหว้เศียรแล้วก็ขึ้นถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับนะคะไปที่จุดจอดรถนะคะ แล้วก็น้องแนะนำให้ไปไหว้องค์ย่านะคะ อยู่วัดนะคะ ซึ่งเป็นรูปปั้นองค์เจ้าแม่นาคีนะคะ อยู่วัดอะไรหนู วัดดอนโพนะคะ ซึ่งไม่ไกลนะคะ แล้วจุดนั้นนะคะ เราก็จะไปบนเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่จุดแรกนะคะที่เรานะคะเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคีอ่าที่บ้านแพงนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาตินะคะ
ขอขมาเรียบร้อยแล้ว
ขอเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
กลับบ้านกัน
อะไรเหรอหนู
เราก็ถึงด้านล่าง
เป็นที่เรียบ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้อง
น้องปาย มาเป็นไกด์ให้เรานะคะ
ขอบคุณมากๆครับ ดูจากหน้าครับ ดูจากผมครับ
สภาพ แล้วตอนผมยังอยู่ทรงนะคะ
<laughs>